เพลงนี้ครับ วันนี้ร้องโชว์ที่นี่ที่แรกด้วยครับ เราเองก็ตื่นเต้นมากครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้น้องๆครับเคยเคยเจอตอนน้องประกวดด้วยนะครับ โอ้ยโตขึ้นเยอะมาก เยอะมากขึ้นเก่งมากเก่งมากชมอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยครับ เพลงเมื่อสักครู่ครับ เป่าให้รักเสกให้หลงครับ ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของซันเลยนะครับ ที่ได้ปล่อยทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ และตอนนี้ทาง TikTok ได้เริ่มเล่นกันแล้วนะครับ ทางช่องยุ้งข้าว ใครที่สนใจที่เล่น TikTok ก็ฝากเข้าไปเล่นด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่มเล่นกันเยอะพอสมควรเลยครับ ดีใจมากก็ฝากด้วยนะครับ เป่าให้รักเสกให้หลงครับผม
ครับผมนะฮะเสียงปรบมือให้น้องซันอีกทีนะเพลงนี้นะเพลงใหม่โอ้โห
ครับ ขอบคุณมากครับ
นี่ เอฟ ซี
ขอบคุณครับ ผมขอเร่งไมค์ตัวนี้เพิ่มอีกหน่อยนะฮะ ทางนี้นะขอบคุณมากครับ ทุกท่านอาจตกใจครับ นานๆผมจะมีงานทีนะครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าให้น้อยหน้าดำดงนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ต้องบอกน้องซันอย่าน้อยหน้าดำดงเขานะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังกำลังใจทุกท่านด้วยนะครับ พรุ่งนี้พบกับพี่ฟอร์มนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก อ๋อ มีหัวใจด้วย เป่าให้รักใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ยังมีพี่ฟอร์มนะครับ แล้วก็สุดท้ายน้องลีโอด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ให้ทุกท่านมาเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของยุงข้าวนะครับ
นะครับก็เป็นศิลปินนะในทีมงานของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ
ครับ วันนี้ก็ซึ่งวันนี้ได้กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยนะครับ ใครที่มาแล้วร่วมทางบุญทำบุญกับทางวัดได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากที่มาฟังชมคอนเสิร์ตแล้วทางวัดต้อนรับเป็นอย่างดีมากครับ
ครับ
มีทำบุญด้วยนะครับ ช่วงสงกรานต์ด้วย มีใครได้กลับบ้านบ้างไหมครับ ไม่ผมจะชวนไปชัยนาทพรุ่งนี้ผมมีลิเก
อ้าวน้องน้องซันเล่นลิเก
ครับผมเป็นลิเกครับ
กับคณะใคร
อะไรครับ คณะผมครับ
ของเองของตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไปอยู่คณะใครได้เขาไม่มีใครเอาหรอกครับ
ถามน้องซันนิดนึงนะฮะ
ครับผม
สนใจโจ๊กลิเกเพิ่มอีกสักตัวไหม
เต็มคณะแล้วครับ
<laughs> โอ้โหพูดแบบไม่ตัดเยื่อใยกันเลยอะ
อันนะ
งอนแล้ว
งอนงอนน่ารักด้วย
ต้นเอาดีๆนะเขาระดับขั้นเทพนะการ
ครับ
อ่าฮะ
ร้องเนี่ย
โอ้ยไม่หรอกครับ อย่าพูดครับ
เออ
เพลงแรกครับอายน้องๆ
อย่าเลยต้นเองก็ตลกโจ๊กลิเกเก่าโธ่
ครับผมครับครับคณะอะไรครับเนี่ย
อ่าอยู่หลายคณะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รุ่นเก่าๆเลยนะฮะ
โอเค โอเคพอพอทราบพี่ไม่เป็นไร
มาเยอะเลยนะฮะถ้าไล่ก็คงสองคืนจะไม่หมดนะฮะ
โอเค
ต้นคณะไหนเขาก็ไล่ออกหมด
ครับครับอีกหนึ่งผลงานเพลงช้าๆครับจากผม
อ่ะ